ต่อไปหนู เราจะไปปื้ม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะเด็กๆทีนี้
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้งเราเคยมาไหม
ขนมลุง
เราเคยมา
เคยมาปื้มเคยมาไหมเขาพนมรุ้งอ่ะ
จำที่นี่ไม่ได้แล้วแต่หนูจำได้
ป้าเมื่อวานแม่ตอนที่ปฏิเสธว่าไงนะ ทำได้
มีภาพชัดมาก
มีมือมีไม้ด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครอบครัวตัวเราเป็นน้องสามปอนะฮะวันนี้เรามากันที่เขาพนมรุ้ง นะและเรา แวะทานข้าว ที่ไหนนะฮะ
เปิดรถให้น้องนะ
ครัว
เปิดรถ
เราอยู่ที่ครัวอนงใช่ไหมฮะ
ไป
เอาละฮะ
ไปได้ให้พี่เอานั่งด้วย
โอเคครับเดี๋ยวมาดูสิครับว่าเมนูที่สั่งนั้น รสชาติจะเป็นอย่างไร เพิ่มเลื่อนไปสามปอ
เขา เขาอยากที่แบบเขาอยากกินเบอร์เกอร์บางใหญ่
ไม่มีลาบเป็ดด้วย
มีลาบเป็ดด้วย
ที่ปากคนปากใหญ่อยากกินเบอร์เกอร์นะ
ปอด หัวใหญ่เลยนะ
หนูเจ็บ ทุกคน
เอาแบ่งข้าวเหนียวให้น้องด้วย มันกระติบหนึ่ง
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน
พี่ปัด
ประโคนชัย
นะ
น้ำใจงา
อย่ามัวแต่เล่น
มไพเราะ
น้อง
Dr.PRACHCHA ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ
ไปด้วย
ฉันมา Dr.PRACHCHA
ปรากฏว่าเป็น
ฉันและเป็นลูกกำพร้า